สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ถนนคู่เมืองครับ เดี๋ยวเสียงใจจะพาทุกคน ย่างเลาะ ถนนคู่เมือง ไปถึง เสาชิงช้าครับพี่น้องครับ เลาะเมือง ถนนคู่เมืองครับ นี่จะเป็นร้านค้าร้านขายครับพี่น้องครับ จะเป็นตึกรามบ้านช่องกะ จะเป็นทรง ออกแนวคลาสสิกคลาสสิก ผมนี่มักย้างเบิ่งตึกแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ อยู่เกาะรัตนโกสินทร์ ก็เป็นทรงตึกแบบคลาสสิกแบบนี้แหละครับ ก็จะเป็นร้านคาเฟ่ร้านอาหารครับ ย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวสุดที่ เสาชิงช้าพี่น้องครับแล้วไปปิดคลิปอยู่ที่วัด สุทัศน์ครับ นี่พี่น้องครับ ออกแบบทรงคลาสสิกขนาดเลยครับ นี่ก็จะเป็นร้านคาเฟ่จะมีนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาถ่ายรูปถ่ายเอาวิวเอาทิวทัศน์นี่แหละครับ นี่ แถวนี้ก็ยังเป็นตึกเก่า เป็นแต่ยางดินอยู่ได้เหรอพี่น้องครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่นก็มาย่างมาเบิ่งย่างมาเลาะเบิ่งอยู่ได้เหรอครับ แถวนี้ส่วนมากก็จะขายเครื่องสังฆภัณฑ์ครับพี่น้องครับ นี่ครับแถวนี้ ย่างเลาะไปร้านสังฆภัณฑ์นี่ก็ เต็มเลยครับพี่น้องครับ จะอยู่ติดติดกันเลย แต่ละร้านแต่ละร้านกันเลย ย่างไปเรื่อยๆครับ นี่จะเป็นขายพระพุทธรูปเทวรูป เครื่องสังฆภัณฑ์ ต่างๆครับพี่น้องครับ และส่วนมากก็จะเป็น พระพุทธรูปครับ นี่ นี่ก็ร้านสังฆภัณฑ์ครับพี่น้องครับ ส่วนมากร้านจะติดติดกันเลย โน่นครับแวบๆนั่นก็คือ เสาชิงช้าครับพี่น้องครับ ไปจุดมุ่งหมายเฮาอยู่ที่เสาชิงช้าครับหน้าวัดสุทัศน์ครับ ย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ตึกรามบ้านช่องแถวนี้ก็ จะเป็นแบบ ยังเป็นสองชั้นอยู่พี่น้องครับ คลาสสิกขนาดครับ ต่างชาติเพิ่นก็ย่างเบิ่งครับพี่น้องย่างเบิ่งตึก แต่อันนี้ยังเป็นบานเรือนแล้วครับนี่ ที่ผ่านมาก็จะบางบ้องบางตึกก็ยังเป็นบานพับบานเพียมอยู่ครับ แต่บางตึกเพิ่นก็รีโนเวทใหม่เป็นประตูเหล็กแล้ว นี่ครับ ว้าวสวยงามเลยพี่น้องครับ เสาชิงช้า ข้างๆก็คือวัดสุทัศน์ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งเสาชิงช้าครับพี่น้องครับแล้วจังเฮาไปวัดสุทัศน์ครับ ชมวิวทิวทัศน์ทางนอกเสียก่อนครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าเป็นท้องฟ้า ก็ยังมีเมฆแน่สักหน่อยครับ ยังว่ายังมีแม้นฝนครับพี่น้องครับ ท้องฟ้าก็ยังสดใสอยู่ยังมีเมฆเป็นบางบ้องบางบ้องครับ นี่ครับตรงนี้ก็คือวัดสุทัศน์พี่น้องครับ อันนี้ก็เสาชิงช้า สวยงามขนาดเลยครับพี่น้องครับวัดสุทัศน์ขนาดเบื้องทั้งนอกนี่ก็ยังสวยแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับพี่น้องครับ จะอยู่เยื้องๆกันกับ เสาชิงช้าครับ เสาชิงช้าก็เป็นสิ่งก่อสร้างสมัยยุครัตนโกสินทร์ สร้างขึ้นมาก็ตั้งแต่สมัย รัชกาลที่หนึ่งครับ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตามคติธรรมที่เสือแบบพราหมณ์ เสาชิงช้าสร้างขึ้นมา บนพื้นที่ที่เป็นสะดือเมืองเพิ่นว่าเป็นศูนย์กลางของพระนคร เสาชิงช้านี่ก็ตั้งอยู่หน้าวัดสุทัศน์ ปัจจุบันก็เป็นเสาต้นไม้ เป็นไม้สักทอง ที่ผ่านพิธีสมโภชมาแล้ว เนื่องจากว่าศาลไอเสาต้นเก่านะก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาพี่น้องครับ เสานี่ก็เปลี่ยนมาแล้วสี่เธอเลยได้ครับนี่ เนื่องจากเสาชิงช้าเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูง ยานพระนคร ยังต้องติดตั้งสายล้อฟ้าไว้ ทางเทิงเพิ่นกษาติดตั้งสายล้อฟ้าไว้พี่น้องครับ โอ้ฟ้าก็เปิดขนาดเลยพี่น้องครับฟ้าทั้งเมฆสวยงามขนาดครับตัดกับสีแดง ตอนนี้เฮาก็ได้เฮามาอยู่ วัดสุทัศน์แล้วครับพี่น้องครับ นี่คือหน้าโบสถ์ของวัดสุทัศน์ครับสวยงามจริงๆเลยพี่น้องครับ รายล้อมไปด้วย ต้นไม้เพิ่นปลูกต้นไม้ไว้ครับ ก็จะมีผู้คนมาสักการะมากราบไหว้ พระพุทธรูปเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะ ที่อุโบสถของวัดสุทัศน์ครับ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปน้ำพร้อมครับนี่ บริเวณรอบข้าง นี่มุมนี้ก็ยังเห็นเสา ปลายของเสาชิงช้าอยู่ครับพี่น้องครับ บริเวณรอบข้างของอุโบสถครับ โซนนี้ สวยงามขนาดครับพี่น้องครับ ในแต่ละมุมแต่ละด้านนี่ก็มีแต่ความสวยงามครับอุโบสถของเพิ่น นี่ครับพี่น้องครับมุมนี้กะสวยงาม ตัดกับท้องฟ้า สวยงามขนาดครับ ในบริเวณรอบรอบด้านข้างหลังของอุโบสถนี่กะ ถ่ายเข้าไปในมุมนี้กะ สวยงามครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าสวยงามครับ โซนนี้ก็เป็นโซนพระพุทธรูป รอบ อุโบสถครับพี่น้องครับ เรียง สวยงามขนาดครับ มาด้านนอกมุมนี้ก็ ตัดกับท้องฟ้านี่ก็สวยงามขนาดครับ ด้านหน้าของอุโบสถครับ โซนนี้ ว้าวสวยงาม สวยจริงๆครับพี่น้องครับ ไม่รู้จะ พูดคำไหนนอกจากคำว่าสวยจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นอุโบสถด้านในครับ
สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ